สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมี ของมารีวิวนั่นก็คือ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ของตัว Big Bike นะครับ เมื่อคืนน่ะผมได้ทำการ ชาร์จไปแล้วประมาณ 12 ชั่วโมง แล้ว คือ แบตเตอรี่เนี่ยมีความเต็มยังไงจะให้มาดูเวลาสตาร์ทนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่ ผมเริ่มสตาร์ทอ่ะมันจะอิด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 แล้วค่อยติด แต่อันเนี้ย มันเร็วกว่าเดิมนั่นคือ ผลที่ได้นะผลที่ได้จากการชาร์จแบตเตอรี่นะว่ามันมีประสิทธิภาพแล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิม งั้นเรามา ฟังเสียงกันตอนสตาร์ทดู ความรู้สึกนะครับก็จะเป็นเหมือน ได้รถมาใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ก็คือมันเร็วอ่ะเสียงแรงสตาร์ท ด้วยความเร็วนะก็จับได้ว่าประมาณไม่ถึงวิจากประมาณที่เคยสตาร์ทประมาณ2วิ อันนี้ก็ บ่งบอกได้ชัดนะว่ามันดีจริงๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับของที่ชาร์จแบตของ CTEK นะครับก็เยี่ยมเลยครับ เรามาดูอีกรอบหนึ่ง